สวัสดีครับ วันนี้ ช่องอินทรีเงินนะครับกับ ร้านสวนกิ่งเพชรนะครับ วันนี้เราจะมา พูดคุย เกี่ยวกับ ไผ่นะครับ วันนี้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องไผ่นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างสองสายพันธุ์นะครับ ว่าไผ่ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย กับไผ่ที่ใหญ่ ลำใหญ่ที่สุดของประเทศจีนนะครับ เรามาปลูกเปรียบเทียบกันในแปลงเดียวกันเลยนะครับ ว่าไผ่ชนิดไหน จะให้ลำ ใหญ่กว่ากันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ กอของ ไผ่ มังกรยักษ์ของจีนนะครับ นี่ครับปลูกมาได้ อันนี้เป็น เพาะเมล็ดนะครับ ผมเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ลงดินมาได้ก็เกือบปีแล้วนะครับ ผม นี่ครับ ส่วนนี้ก็คือ ไผ่ยักษ์น่านนะครับ ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ นี้ก็ปลูกไล่ๆกันนะครับ ผม นี่ก็กำลังจะให้หน่อนะครับ ผม นี่ครับ นี่ครับดู ไผ่ยักษ์น่านนะครับ หน่อเขา ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ ดูครับ หน่อเขาโอ้โหนี่ สองหน่อนี้ใหญ่เลยนะครับ ผม นี่ครับกำลังให้หน่อใหญ่เลยครับ ผม อันนี้ก็ ปลูกไล่ๆกันนะครับ นี้ก็เกือบปีนะครับ ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ ผม นี่ดูครับ อันนี้ก็เป็น ไผ่มังกรยักษ์จีนนะครับ ผม นี่ก็ให้หน่อแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มดขึ้นหน่อยครับ ผม ใหญ่เหมือนกันนะครับ ผม นี่ครับ เปรียบเทียบ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ กำลังให้หน่อเลยครับสำหรับ อันนี้เป็นกอของ ไผ่ มังกรยักษ์จีนนะครับ ผม เรามาปลูกเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ในแปลงเดียวกัน สภาพที่ใกล้เคียงกันนะครับ ผม เราก็ปลูกไว้ หลายกอเหมือนกันครับ ประมาณ 5-6 กอนะครับ อันนี้เป็น ไผ่ปลูกด้วยเพาะเม็ดนะครับ ผม นี่ครับ นี่ก็ให้หน่อแล้วเหมือนกันนะครับ ผม นี่ปลูก นี่ก็ให้หน่อครับผมนี่ก็เป็นไผ่ มังกรยักษ์จีนนะครับเริ่มให้หน่อแล้วครับผมคิดว่า สูสีกันนะครับผมดู อันนี้อีกกอหนึ่งนะครับผมนี่ อันนี้ ไผ่มังกรยักษ์จีนนะครับผม อันนี้ กอนี้ปลูกด้วย เง่านะครับปลูกด้วยเง่านะครับ ปลูกด้วยท่อนพันเง่านะครับ นี่ครับ นี่ก็ให้หน่อแล้วเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ครับผม ทีนี้เรามาดู ไผ่ยักษ์น่านนะครับ นี่อันนี้ไปปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับ กอนี้ ปลูกพร้อมกันไล่ๆกันแล้วครับผม นี่ครับนี่ก็ให้หน่อแล้ว หน่อใหญ่เลยทีเดียวครับผม สังเกตว่าไผ่ยักษ์น่านจะหน่อใหญ่กว่านะครับ ดูครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับ ส่วนกอนี้ก็ ปลูกที่หลังเขานิดนึงนะครับผม โอ้นี่มี ศัตรูเขานี่ครับผมเป็นด้วงครับมา กิน กัดโอ้โหแทงเลยครับผม ศัตรูไร้กาจเลยครับนี่ครับ กัดหนอเลยครับผม กำจัดเลยดีกว่า นี่ครับผม นี่ครับ แต่กอนี้ลำใหญ่เลยทีเดียวครับผม เห็นไหมครับผม นี่ครับ สองหน่อเลยครับกำลังใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับปลูกเปรียบเทียบกันนะครับสองสายพันธุ์นะครับ เราค่อยมา ติดตามกันนะครับว่า ระหว่างไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกับไผ่ที่ใหญ่ที่สุดของจีนนะครับว่า ไผ่ชนิดไหนนะครับ เมื่อโตเต็มที่ แต่กอโตเต็มที่นะครับไผ่ชนิดไหนจะให้ ลำที่ใหญ่กว่าแล้วก็มีคุณภาพกว่า กันนะครับผมคอยติดตาม ต่อไปนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ โทรติดต่อมาได้นะครับกับ ร้านสวนกิ่งเพชรนะครับ กับช่องอินทรีเงินนะครับผม ท่านใดที่ชอบก็ ฝาก กดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ